สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องพระ ชาแนล มีคนได้ถามไว้ในคอมเมนต์นะครับ คลิปใน YouTube นะครับว่า ขออนุญาตครับ สอบถามเรื่องล็อกเก็ต อยากทราบว่าด้านในบรรจุมวลสารไหมครับ ผมสนใจล็อกเก็ตมากๆ สวยมากครับ ผมดูตามกลุ่มต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรไว้นะครับ ตามเว็บประมูลก็ไม่มีลงรายละเอียดไว้นะครับ มีแต่บอกว่าล็อกเก็ตขนาดใหญ่กับขนาดกลางใช่ไหมครับ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะไม่ได้บรรจุอะไรไว้นะครับ ทีนี้ผมถามทางวัดมานะครับ ทางวัดเขาบอกมาอย่างนี้นะครับว่า ด้านในเนี่ยบรรจุผงนะครับ บรรจุผงของรุ่นปีสามเก้านะครับ อ่าล็อกเก็ตมันจะประกบอย่างนี้นะครับ น่าจะประกบด้วยกาวนะครับ ทางวัดเขาแจ้งมาอย่างนี้นะครับ ผมสอบถามไป ก็ไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ ใครมีหลายองค์ก็ลองแกะดูนะครับ ว่าบรรจุผงไว้จริงหรือเปล่านะครับ เขาแจ้งมาว่าบรรจุผงรุ่นปีสามเก้าก็สวยดีครับ สวยดี อ่า คลิปนี้ก็มาหาคำตอบให้นะครับ ผมถามทางวัดมาทางวัดบอกว่าบรรจุผงรุ่นปีสามเก้า ผงที่แตกหักนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม